โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Silver Hunter ผมเก็บเลเวลครบเลเวลเก้าสิบแล้วนะ โอเค วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง skill ของ Silver Hunter นะ โอเค อ่า Silver Hunter นี่ summon ได้อย่างเดียวนะ คือ summon นกนะ ไอหมาป่าที่เห็นในคลิป trailer นั่นเป็นแค่สัตว์ขี่นะ อ่าเนี่ย เป็นตัวสัตว์ขี่ อ่ากดผิด เนี่ย เป็นแค่สัตว์ขี่นะ อ่า มันเป็นแค่สัตว์ขี่ โอเค อ่า แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูเรื่อง skill ดีกว่า เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงเรื่อง skill โอเค ลงกันลงกัน skill class แรกก็ เหมือนกันกับ Archer นะ เพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มาจาก Archer แล้วก็เป็นอาชีพ Hunter แล้วก็ค่อยเป็น Silver Hunter อีกทีหนึ่งโอเค ตรงนี้ผม อ่า เดี๋ยวค่อยมาพูดถึง โอเค แล้วก็ฝั่งอันนี้ผมจะอัพเป็นอันนี้นะ Magic Arrow เป็นเลเวลสิบสองนะ ไม่อัพอันเนี้ย เพราะว่ามัน Silver Hunter นี่เน้น Magic Attack อ่า โอเค แล้วก็มาดู skill ของฝั่ง Hunter เลยดีกว่า โอเค skill แรกเป็น skill Spiral Word นะครับผม เป็น skill ที่ใช้ยิงเนี่ย เป็นชาร์จแล้วยิง ใช้ได้สองแบบนะ อ่ะเดี๋ยวใช้ดู คือแบบแรกกด กดเฉยๆ อ่า มันจะเป็นการชาร์จแล้วยิงเฉยๆ อ่า แล้วแบบที่สองก็คือกดทิศทางแล้วก็กด อ่า skill ด้วย มันจะเป็นการสไลด์แล้วยิงนะ อ่าเดี๋ยวผมจะกด A นะ A แล้วกด skill อ่า กดผิดอีก เนี่ย อ่า มันจะเป็นการสไลด์แล้วยิง โอเค skill อ่า Spiral Word เนี่ย อ่า damage จะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลเวลหนึ่งนะ แล้วก็เลเวลสิบเก้านี่จะอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โอเค skill ต่อไป Area Area Wide Shot นะครับผม Area Area Wide Shot มันจะเป็นการยิงเนี่ย อ่า ยิงเป็นฝนลูกธนูแล้วก็มีฮิตสุดท้ายเป็น hit hit แรงฮิตระเบิดเดี๋ยวดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย คลิกอีกทีฮิตสุดท้ายจะเป็นฮิตใหญ่มันจะเป็นระเบิด โอเคเราใช้ดูเนี่ยมันจะเป็นฮิตระเบิด มาฮิตหนึ่งโอเค skill นี้ cooldown สิบแปด วิ แล้วก็ hit รวมเนี่ย total hit เนี่ย มันจะอยู่ที่ สามสิบสองฮิตโอเค เดี๋ยวไปดู damage damage อยู่ที่เลเวลหนึ่งอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อฮิตนะครับผม แล้วก็ hit สุดท้าย hit hit แรงๆอ่ะ จะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์อ่าเลเวลหนึ่งนะ แล้วก็เลเวลสิบแปด จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ hit อ่า hit เล็กๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ hit แต่ hit final hit อ่ะ มันจะอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์โอเค final hit ก็คือฮิตสุดท้ายนะ ที่มันระเบิด โอเค skill ต่อไป Arrow Storm นะครับผม เป็นเหมือน ที เอ อ่ะ เอาง่ายๆเหมือน ที เอ แต่ว่ามันจะยิงลงพื้นได้อะอธิบายไงดีอะก็คือถ้าเรายิงลงพื้นเนี่ย มันจะเป็นไอ้นี่เป็นห้าฮิตแต่ระเบิดใช้ให้ดู เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นห้าฮิตแต่มันจะระเบิด แต่ถ้าเรายิงอีกแบบนึง ถ้ามีมอนนะ เดี๋ยวผมเอาคลิปมาให้ดู เนี่ย ถ้าเราไม่ยิงลงพื้นเนี่ย ยิงขึ้นฟ้าอ่ะอย่างเงี้ย มันจะไปหามอนนะ มันจะไปหามอนเหมือน ที เอ มันจะขึ้นแปดฮิตแต่ผมว่ามันไม่ค่อยแรงเท่ายิงระเบิดลงพื้นน่ะ เดี๋ยว อ่ะยิงหามอนเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมเอาคลิปมาให้ดูนะ โอเค skill ต่อไป ดี Deluge Deluge Bolt เหรอ มันอ่านงี้ป่ะ Deluge Bolt โอเค เป็น skill เหมือนของไอ้นั่นอะเหมือน skill ของ Artillery อะไอ้ที่มันยิงออกไปเป็นลูกศรสีม่วงๆอะอ่าคล้ายๆกัน อันนี้เป็นการยิงออกไปข้างหน้าตรงๆนะ เล็งขึ้นไม่ได้ เล็งลงไม่ได้ก็คือจะยิงตรงๆเลย เนี่ย เห็นไหมมันจะออกไปข้างหน้าอย่างเดียว ออกไปตรงๆเลย แต่มันเล็งขึ้นไม่ได้ เล็งขึ้นเล็งลงไม่ได้ จะออกไปด้านหน้าเลย ระยะก็อยู่ที่ แปดจุดห้า range นะ แปดจุดห้า เมตร range ห้า hit แล้วก็ damage อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เลเวลหนึ่งนะ อ่า แล้วเลเวลสิบห้า อัพได้ถึงเลเวลสิบห้านะ เลเวลสิบห้า อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อ hit อ่ะ damage ต่อ hit ยิงออกไปด้านหน้า โอเค skill ต่อไป Raging Wind Raging Wind เหรอโอเค มันจะเป็นการเนี่ยเป็นการยิงออกไปลงพื้นแล้วก็รวบมอนเข้ามาอยู่จุดเดียวกัน อ่า เดี๋ยวผมจะใช้ดู เนี่ย มันจะรวบมอนเข้ามาอยู่ แล้วก็เขาบอกว่าจะ include damage debuff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ สิบ สิบ วินาที แต่ผมก็ไม่เห็น buff damage อะไรขึ้นนะ แต่เขาบอกว่า include damage อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับผม แต่ว่า damage ของ skill อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลหนึ่ง อันนี้ผมอัพมาเลเวลสิบเอ็ดนะ แล้วก็เลเวลสิบสาม อยู่ที่ สองพันยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะที่เลเวลสิบสาม ผมอัพที่เลเวลสิบเอ็ดนะ เพราะว่าคือเพิ่มอีกตั้งสองเวลอะแต่ได้ damage เพิ่มขึ้นมาแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง เพิ่มเนี่ย เพิ่มมา สองพันยี่สิบสี่ เองอะ ผมก็เลยเก็บ point ไว้อัพพวก skill ฝั่งนี้ดีกว่า โอเค แล้ว skill ต่อไปนะครับผมเป็น skill ultimate นะ เรียกอะไรอะ Destruction Destruction Area มันใช้ได้ มันใช้ได้ไกลมากนะ เนี่ย ตามที่เห็นไหมในคลิป มันจะหมุนแบบ ระยะโคตรไกลอะ แล้วก็จะยิงไปแล้วก็จะเป็นพายุ เอ่อ หมุน เนี่ย ถ้าใช้แบบ basic เลยมันจะอยู่ที่สามเมตร อันนี้คลิก คลิกซ้ายจะเป็นการยิงเลยนะ โอเค คลิกขวาจะเป็นการ เดี๋ยวผมอัพเป็นเลเวลสองกันเดี๋ยวลืมอัพ โอเค คลิกขวาจะเป็นการยิงออกไปนะ อ่า ที่กดเมื่อกี้ อ่า เดี๋ยวผม มันไกลสุดอยู่ที่ สิบแปด เมตรอ่ะ อ่า แล้ว damage เลเวลหนึ่งอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลเวลสองอยู่ที่ หกหมื่นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวผมใช้ให้ดูทีนึง อ่า กดก็คือ เนี่ย ก็คือกด ดับเบิลยู เพิ่มระยะนะ เนี่ย มันจะมีวิอยู่ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเราไม่ปล่อยก็จะหมดทิ้งเนี่ย อ่า จะมีวิขึ้นอยู่ตรงเนี้ย ใต้หลอดเลือดอ่ะ ก็คือวิที่เราชาร์จนั่นแหละ ถ้าเราไม่ปล่อยมันก็จะหมด ไอเนี่ย อ่า เราจะเพิ่มแรงโดยกด W กับ S นะ ก็คือพอเราชาร์จเนี่ย เรากด W อ่า ผมลองมา กด W มันจะเพิ่มระยะ แล้วก็กด S จะลดระยะ อ่า ใกล้สุดอยู่ที่ สิบแปด เมตร ไกลนะ ถึงนี่ถึงนู่นอ่ะ อันติที่ไหนไกลขนาดนี้วะเนี่ย แบบเล่นกิววอลอย่างเงี้ย เออ แบบสมมติเขาแบบอยู่ในเสาอยู่เงี้ย เราอยู่ไกลยิงอันติเข้าไปหาเลย <laughs> โอเค แล้วก็นะ อ้าว กดผิด โอเค ฝั่งนี้ก็หมดแล้วนะ ก็คือเป็นฝั่ง skill ธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของ summon อ่า นี่ก็จะเป็น skill summon นะ อ่า summon อะไรอะ falcon อะ falcon เป็นนกอะเป็นนกฮูก อ่า กดผิดอีก เนี่ย เออ เห็นนกมา <laughs> อ่า ก็จะเป็นนก เนี่ย บินตามเรา เห็นไหม โอเค กูดาวแค่ หกสิบวิ อ่า เสกนกมานกก็จะช่วยตีนะ แล้วก็นกก็จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ พุ่งอ่ะ อ่า บิบิดของแร็กนาล็อก บิ บิดบิดของแร็กนาล็อก <laughs> พูดผิด โอเค อ่า แล้วก็ อ้าว กดเรียกอะไรอีกแล้วเนี่ย อ่า แล้วก็ มี skill passive ของนก อ่า อันนี้ก็จะเป็น skill Falcon Striker Strike Falcon Strike cooldown ห้าวินะ อ่า มันก็จะพุ่งไปกับเนี้ย อ่า ถ้ามันพุ่งผ่านเนี่ยก็จะเป็น damage นะ แล้วก็ damage ของ skill นี้ก็อยู่ที่เลเวลหนึ่งอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลเวลสิบสองอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมอัพมาเลเวลสิบเอ็ดพอ เพราะว่าอัพอีกเลเวลหนึ่งก็เพิ่มมาอีกแค่ สิบกว่าๆเองอะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็เลยไม่อัพ เพิ่มมาน้อยเกิน แล้วก็มี passive อีกอันนึงของ Falcon นะ เป็น Falcon Rush โอเค เป็นแบบ พายุอ่ะ เออ นกก็จะบินโฉบเป็นพายุ เพิ่ม damage เอ้ยไม่ใช่ทำ damage ให้กับเนี่ย อ่า มันเป็น passive นะ ก็คือมันจะใช้เองของมัน ส่วนของไอเนี่ย อ่า Falcon Rush นี่ damage จะอยู่ที่ อ่า เลเวลหนึ่งอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลเก้าอยู่ที่เจ็ดร้อยอ่าแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์อ่า ผมอัพมาเลเวลหกพอนะ เพราะเลเวลหกมันก็ขึ้นเจ็ดร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วอะ คือเลเวลเก้าอัพอีกตั้งสาม point กว่าจะไอ้นั่นอ่ะ กว่าไออัพอีกสาม point แล้วก็แบบขึ้นมาแค่สามสิบเปอร์อย่างเงี้ย มันไม่คุ้มเท่าไหร่ โอเค เอาแต้มไปลงอย่างอื่นดีกว่า อ่า ต่อไป Monkey Catch นะครับผม เป็น skill กระโดดนะ กระโดด ก็คือ มันจะกระโดดอ่ะ เดี๋ยวผมใช้ดู อ่านะ เนี่ย อ่า กด tumble แล้วกด space bar แล้วกดคลิก คลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ให้ดู ถ้าคลิกขวามันจะเป็นการจ้ำไปข้างหน้า อ่ะ เนี่ยคือคลิกขวา แล้วก็เดี๋ยวนี่คือคลิกซ้าย อ่า มันจะเป็นการโดดกลับหลัง เนี่ย อ่า ก็คือจะเป็นการโดดกลับหลัง ข้างๆไม่ได้นะ ได้แค่ซ้ายกับขวา ได้แค่ ทางซ้าย เอ้ย ได้ ได้แค่หน้ากับหลัง เออ ซ้าย ได้แค่ซ้ายกับขวาอะไรแล้ว ซ้ายกับขวาไม่ได้ โอเค แล้วก็ ที่ผมอัพ skill นี้เต็มก็คือ cooldown จะได้ลดลงนะ ก็คือเนี่ย ถ้าอัพเต็มเนี่ย เลเวล ไอ้ไม่ ถ้าอัพเต็มเนี่ย cooldown จะอยู่ที่สองวิ แต่ถ้าอัพเลเวลหนึ่งเนี่ย cooldown cooldown จะอยู่ที่หกวิเลย damage ก็ ถ้าเราโดดผ่านหรือโดดเหยียบอะ มันจะ เลเวลหนึ่งอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลเวลห้าอยู่ที่สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ damage นี่ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสหรอก ผมอัพมาเอา cooldown เพราะว่า cooldown นี่ค่อนข้างจำเป็น เพราะว่าเรา เนี่ย เราจะใช้หลบ skill ใช้หนีได้แบบ เนี่ย ใช้หนีได้อย่างพุทป๊าดพุทป๊าดเลย เพราะว่ามันไวมาก โอเค skill ต่อไป อันนี้เหรอ Flaming Go Flaming Go นะ มันจะเป็นเหมือนไอไอไอ อะไรคลิกๆสักอย่างอะ Cyclone Kick อะของ ของพวกไอ ไอนั่นอะ ของพวก Acrobat ก็คือ Tumble เนี่ย แล้วก็คลิกขวา อันสุดท้ายไม่ใช่นะ Tumble แล้วคลิกขวา มันจะเป็น skill นี้ นะ แล้วก็ถ้าเราจะต่อด้วย skill นี้ก็ คลิกซ้าย อ่า Tumble แล้วคลิกซ้ายจะเป็น skill อะไรอะ อ่า และไอ Liberty Attack Liberty Attack อ่ะ โอเค เดี๋ยวดู skill นี้ก่อน skill Flaming Go นี่ก่อน อ่า damage เขาบอกว่า Tumble แล้ว right click อ่า คลิกขวานั่นเอง จะเป็นการใช้ skill แล้วก็ damage จะอยู่ที่ อ่าสองร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลหนึ่งนะครับผม แล้วก็ ที่เลเวลสิบสองจะอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมอัพมาเลเวลหนึ่งพอนะ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่ามันไม่น่าจะได้เข้าไปประชิดตัว ไว้ใช้หนีมากกว่า แต้มเอามาอัพพวกนี้ดีกว่า อ่า แล้วก็มาดู skill ต่อไปที่ต่อกันเลยก็คือ skill อ่า Liberty Attack นะครับผม อ่า มันจะเป็นเหมือนอะไรของ Acrobat นะจำชื่อ skill ไม่ได้อะ กด Tumble แล้วคลิกซ้ายนะ เนี่ย อ่า Tumble แล้วคลิกซ้าย เอาไว้หลบมากกว่าผมว่า แล้วก็ skill ต่อไป Hunter Eye นะครับผม cooldown สามสิบวิ skill นี้เป็น buff นะ buff เพิ่ม Int สามสิบเปอร์เซ็นต์ Magic Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ระยะเวลา สิบแปด วิ อัพได้หนึ่งเลเวลนะ แบม เนี่ย อัพได้ไอ้นี่ โอเค Hunter Eye ผ่านไปแล้ว skill ก็ Hunter Eye ก็ cooldown สามสิบวินะ สามสิบวิ แล้วก็ skill ต่อไป อะไรอะ อ่า skill Cross Crossbow Link นะ เป็น skill แบบ เป็นเอาไว้ใช้ยิงกับ ใช้ยิงธรรมดาเป็น buff อ่า damage นี้เท่ากันทุกเลเวลนะ จะอัพเลเวลหนึ่งหรือเลเวล ห้าเนี่ย damage เท่ากันก็คือ สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ stun อะห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอกาส stun ไม่ใช่โอกาส stun ดิเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นแบบเพิ่มเพิ่มเพิ่มไอเปอร์เซ็นต์ของค่า stun เราอะห้าสิบเปอร์เซ็นต์อัพเพิ่มก็ได้แค่ระยะเวลาของ buff นะ ผมก็เลยอัพมาแค่เลเวลหนึ่งเพราะว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยกด buff ได้สามสิบวิ แล้ว skill ก็ cooldown แค่สามสิบวิ มันก็กดใช้ได้เรื่อยๆ ไม่อยากเปลือง point เก็บ point ไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าอ่าเนี่ย การเนี่ย ยิงแล้วก็จะระเบิดอย่างเงี้ย เนี่ย ยิง อ่า อ่า เขาอาจจะว่าโกงแต่มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก แต่ก็พอใช้อยู่ แล้วก็ skill ต่อไป อ่า Trap Buster นะครับผม เป็นการวางกับดักนะ อืม สม สมกับชื่อ Hunter อย่างงี้มี skill trap แล้ว โอเค skill trap นี่ก็จะมีให้เลือกสามแบบนะ ก็คือเรากด skill ปุ๊บเนี่ย มันจะมีขึ้น W A D อ่า ให้เลือกก็คือ ฝั่งของ A เนี่ยจะเป็นฝั่งอ่าน้ำแข็ง แถบน้ำแข็ง ฝั่งของ W นี่จะเป็นแถบไฟ ฝั่งของ D นี่จะเป็นแถบอ่าไฟฟ้า ไม่ใช่ไฟฟ้าสิ เป็นแสงอะเป็นไฟฟ้านั่นแหละ อ่า เดี๋ยวผมจะกดใช้ให้ดูนะ มันจะใช้คู่กับอันนี้ ก็คือ อันนี้ก็คือเรียกแบบแท็บไอเลือกเลือกแบบของแท็บ แล้วก็อันนี้ก็คือใช้แท็บ กดนี้ปุ๊บจะได้แท็บมาสิบ สิบอัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวางแท็บ อ่าเข้าใจง่ายๆ อ่า เนี่ย ปั๊บ เราก็เลือก อ่า ผมเลือกเป็นน้ำแข็งนะ อ่า ก็จะมี buff น้ำแข็งเนี่ย แท็บน้ำแข็งขึ้นมาสิบอัน อ่า แล้วกดวาง อ่า กดวาง ถ้ามอนมาโดนก็จะมีโอกาสแช่แข็ง เอ้ย ก็จะติดแช่แข็งอะ แล้วก็เราก็อัด damage เข้าไปได้ เดี๋ยวผมต้องใช้ให้ดูให้ครบไหมเนี่ย เอาเป็นว่าผมจะเอาคลิปมาให้ดูแล้วกันว่ามันจะมันจะเป็นยังไง
歩き出せるその想いを感じてる。二人一緒なら強くなれる。負けそうな時こそ自分を Believe yourself 信じてその想いを感じてる。二人一緒なら強くなれる。負けそうな時こそ自分を Believe yourself 信じて。 Don't run away 逃げてても見えない明日への Rainbow。
Nerdhead. S the one three. Come on.
気づいてるよ、その涙のわけは。でも乗り越えられる今は空。
โอเคครับ เรามาดูส่วนของ skill ฝั่ง Silver Hunter กันบ้างดีกว่า โอเค skill แรกนะครับผม ชื่อ skill เนี่ย skill Trans Silver Hunter นะครับผม อ่า อ่า skill นี้เป็นจะจะเป็น skill แปลงร่างนะ อ่า skill แปลงร่าง แปลงร่างแล้วได้อะไร อ่า แปลงร่าง แปลงร่างอยู่หกสิบวินะ แปลงร่างอยู่หกสิบวิ แปลงร่างแล้วได้อะไร แปลงร่างก็ได้ INT เพิ่มขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ max max ไอ max max M attack อ่ะ เออ เพิ่มขึ้นมา ร้อยเอ้ยสองร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเปลี่ยนมาลงแพดยิงแล้วนะ มันเลยมองไม่เห็น ช่างมัน โอเค แล้วก็ skill ต่อไป อ่า Tornado Shot นะครับผม Tornado Shot จะเป็นการเดี๋ยวผมแปลงร่างให้ดูก่อนเลยครับอ่า นี่คือแปลงร่างนะ อ่า แปลงร่าง นี่คือแปลงร่าง โอเค แปลงร่างก็จะใช้ skill กลางอากาศได้ครับผม อ่า แปลงร่างแล้วใช้ skill กลางอากาศได้นะ เนี่ย อ่า เนี่ย แปลงร่างแล้วใช้ skill กลางอากาศได้ โอเค skill ต่อไป Tornado Shot นะครับผม Tornado Shot cooldown ยี่สิบห้า วินาที แล้วก็ damage อยู่ที่ อ่า เลเวลหนึ่งอยู่ที่ สามร้อยหกเปอร์เซ็นต์ อ่า เลเวลสิบเอ็ดอยู่ที่ สี่ร้อย อ่า สี่ร้อยสี่สิบ เอ้ย สี่ร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า max สิบ hit นะครับผม สิบ hit อ่า damage ที่มันบอกนี่คือต่อฮิตนะ โอเค เราใช้ดู ชาร์จแล้วก็ยิงออกไปเนี่ย เนี่ย อ่า เป็นพายุลงมาแล้วก็มีสายฟ้า โอเค อ่า มาดูอีก skill หนึ่งก็คือ อ่า Move Evade นะครับผม เป็น skill หลบนะครับผม skill เนี้ย อ่า ก็คือเป็นเหมือนเคาน์เตอร์ของกาไอของพวกนักดาบอะคือแบบกดจังหวะที่มอนตีเนี่ย อ่า มันจะยิงออกมาอีกนิดนึงเนี่ย ดูตามคลิป เนี่ย มันจะมียิงออกมาอีกนิดนึง โอเค แต่ว่าถ้ากดเฉยๆมันจะเป็นแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวกดให้ดู เนี่ย ถ้ากดแล้วก็กด spacebar มันจะเป็นการโดดขึ้นไป อ่า ช่วงที่โดดขึ้นไปนี่เป็น อ่า Infinity Frame นะ โอเค แล้วเรามาดูฝั่งของ skill เนี้ย ฝั่งของ เอ บี เหมือน Dark Avenger โอเค แล้วก็มาดูฝั่ง ไอ้นี่แถวแรกนะ แถวแรกก็คือถ้าเป็นถ้าเป็นฝั่ง A จะเป็นเมื่อเราใช้ skill combo เนี่ย อ่า เออ ลืมบอกมันมี damage อยู่ skill เนี้ย อ่า move movement evade เนี่ยไอ้ damage จะอยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage นะ damage ตอนยิงเนี่ยเนี่ยสมมติแค่เคาน์เตอร์โดนเนี่ย อ่าเคาน์เตอร์จะเป็น damage หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ฝั่ง A เนี่ย ถ้าเราอัพอันนี้ขึ้นมา skill เนี่ย damage ตอนเคาน์เตอร์จากหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะเพิ่ม final damage เข้าไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่า ก็คือเพิ่ม final damage ของไอ้ที่มันฮิตยิงอ่ะ เนี่ยฮิตยิงอ่ะนะเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ final damage แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งนี้ เมื่อเราใช้แล้วเรากดพุ่งไปข้างหน้าเนี่ย เออ มันจะ มันจะเป็น skill เนี่ย เหมือนในคลิป กด มันจะกดได้แล้วก็พุ่งไปข้างหน้า โอเค แต่ damage damage ก็เท่าเดิมนะ ไม่ไม่บวก final อันนี้ก็เป็น ฝั่ง A จะเป็น บวก final damage สิบเปอร์เซ็นต์ฝั่ง B จะเป็น บวกธาตุแสงอีก สิบเปอร์เซ็นต์อ่า ผมก็เลยเลือกธาตุแสงมา แล้วก็อันนี้ อันนี้นี่ทีเด็ดเลย มันจะมีสองฝั่งให้เลือกนะ คือฝั่งของแท็บ กับฝั่งของนก ฝั่งของนกได้อะไร อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดนกมา เนี่ย เมื่อเราเปิดนกมาแล้วเรากด แปลงร่างเนี่ย อ่า เห็นไหม นกมันแปลงร่างกับเราเว้ย นก นกแปลงร่างแล้วจะตีแรงขึ้นมากเลย แต่ว่า ระยะเวลาของนกจะมี หกสิบ วิ เราก็ต้องเรียกใหม่เรื่อยๆ ทุกๆ หกสิบ วิ อันนี้ก็ cooldown ทันอยู่ หกสิบ วิ โอเค ซึ่งนกแปลงร่างนี้จะตีแรงขึ้นแล้วก็มีอะไรนี่แหละ พุ่งพุ่งได้สามครั้งมั้ง ประมาณเนี้ย ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ฝั่งนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้แต่ผมอัพแล้วผม ไม่ค่อยเห็นผลของมันอะอะไรเพิ่มขึ้นมาห้าวิไม่รู้ แต่อันนี้จะเป็นลด cooldown skill แปลงร่าง สามสิบ วินาที จากอ่า จากเดิม cooldown อยู่แล้วเนี่ย อ่า ผมอัพแล้วมันก็เลยเหลือ เก้าสิบ วิ ปกติมันเป็น ร้อยยี่สิบ วินะ cooldown ของ skill นะ ผมอัพนี่มาปุ๊บมันก็เหลือ เก้าสิบ วิ โอเค ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ อ่า งั้นเดี๋ยวผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า เพราะคลิปนี้มันยาวแล้ว อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจนะครับผม Dungeon Cat Cat Gaming อ่า แล้วก็เพจ อ่า อะไร HELLO CANDy เออ เป็นเพจของพี่ๆที่ขอตั้งไว้ เรื่องราวเกี่ยวกับ Dragon Nest มีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยในเพจ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็ลาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ หากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ กดตรงลิงก์ข้างล่าง description นี้ได้เลย ขอบคุณครับ